สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีข่าวว่าเชลซีสนใจคว้าตัวเอมิเลียโน มาร์ติเนสนะครับ รวมไปถึงกองเต้อยากอยู่ต่อ แล้วก็มีข่าวลือที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเตียโกซิลวาออกมาด้วยนะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลย ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวัน ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ ใน Shopee มี Lazada มีแล้วก็ล่าสุดเปิดร้านใน TikTok เพิ่มเติมด้วยนะครับ ใครหาน้ำหอมที่ไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆ แบบไม่อยากซื้อขวดเต็มไปจัดที่ร้านนี้ได้นะครับ แล้วก็ใครที่สั่งซื้อใน Shopee เนี่ยนะครับเขามีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วยนะ สั่งครบ หนึ่งพัน บาทลด หนึ่งร้อย บาท เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันเยอะๆเลยนะครับ ส่วนใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับไปเรียนที่นี่ได้เลยนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย โรงเรียนยืนยันนะครับว่าถ้าจบเกรด สิบสอง สามารถไปสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และ สมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก ติดต่อทางเพจโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า รายละเอียดทั้งหมดผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่กำลังหารถขับดีๆนะครับ ไปจัดคันนี้เลยครับ Suzuki Swift จี แอล Next นะครับ มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น แต่งแผงคอนโซล แผงประตูลายเคฟลาร์ จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้ว เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ช่วงนี้ใครเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ เมาไม่ขับนะครับ สอบถามข้อมูลรถ Suzuki เพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่นะผลงานไม่ดีจะไปขึ้นเงินได้ยังไงนะฮะ เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับ เทียร์หนึ่งของเทเลกราฟบอกว่าบอร์ดบริหารเชลซีเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อรักษาฐานแฟนบอลที่อังกฤษเอาไว้บ้างนะครับ โดยตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นราคาตั๋วปีสโมสรเป็นปีที่ สิบสอง ติดต่อกัน แม้จะลงทุนไปมหาศาลกว่า หกร้อย ล้านปอนด์ใน สอง ตลาดที่ผ่านมาก็ตาม เดิมทีเนี่ยบอร์ดเชลซีก็มองว่า โอ้โห ลงทุนขนาดนี้เสริมทัพกระจุยกระจายเดี๋ยวขอขึ้นค่าตั๋วปีหน่อย ตั๋วปีก็คือคุณจ่ายก้อนเดียวคุณได้ดูเกมในบ้านเกมลีกทั้งซีซั่นเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกมีแผนจะเพิ่มค่าตั๋ว แต่สโมสรก็รู้ครับว่าโดนกดดันมาก เพราะว่าฟอร์มห่วยแตกนะฮะ ฟอร์มไม่ดี ถ้าไปขึ้นราคาอีกเนี่ยโดนถล่มยับที่ผ่านมาบอร์ดบริหารก็โดนด่าเยอะอยู่แล้วครับ เรื่องการตัดสินใจต่างๆ ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจ ไม่ขึ้นราคานะครับข้อเสียก็คือรายได้สโมสรจะไม่มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ค่าตั๋วปีเชลซีเนี่ยถูกกว่าสเปอร์ถูกกว่าอาร์เซนอลนะครับเชลซีเนี่ยถูกสุดนะเจ็ดร้อยห้าสิบปอนด์นะครับอันนี้ตั๋วปีราคาถูกสุดเจ็ดร้อยห้าสิบปอนด์นะครับก็ประมาณ สามหมื่นสองพัน ของสเปอร์เนี่ยแปดร้อยเจ็ดปอนด์หรือว่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน แล้วก็อาร์เซนอลเก้าร้อยปอนด์ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ย้ำว่านี่คือราคาต่ำสุดมันมีแพงกว่านี้เยอะนะครับซึ่งทำให้ปีหน้าการันตีแล้วว่ารายได้จากการขายตั๋วเนี่ยเชลซีจะไม่เท่าสองทีมนั้นแน่นอนแต่ว่าตามหลักแล้วก็ไม่เท่าอยู่แล้วครับเพราะความจุเชลซีน้อยกว่าสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลด้วยนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ต้องสร้างสนามใหม่นะครับทั้งนี้ครับแม้รายได้สโมสรจะไม่เพิ่มขึ้นแต่แมตต์ลอก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะที่ไม่ขึ้นค่าตั๋วเพราะว่ามันเป็นการซื้อใจแฟนบอลบ้างก็ดีเพราะปีหน้าบอลยุโรปก็ไม่ได้เตะแล้วก็ตอนนี้คนอังกฤษเนี่ยเจอวิกฤตค่าครองชีพสูงทั้งประเทศแบบจริงจังมีปัญหาการเงินเหมือนกันถ้าไปขึ้นราคาเนี่ยมันอาจจะทำให้สโมสรมีโอกาสได้เงินมากขึ้นแต่ในทางกลับกันก็คือถ้ามันแพงจนแฟนบอลซื้อไม่ไหวคนที่จะเข้ามาดูเกมในสแตมฟอร์ดบริดจ์มันก็จะน้อยลงด้วยสนามก็อาจจะว่างด้วยถ้าเกิดราคาตั๋วแพงเกินไปอ่ะอันนี้ก็คือการซื้อใจจากบอร์ดบริหารนะครับแล้วก็เชลซีจะหาผู้บริหารคนใหม่มาเสริมทัพเพิ่มเติมด้วยครับมีรายงานจากแมตต์ลอตันของ The Times บอกว่าเชลซีกำลังสนใจดึงผู้บริหารคนใหม่เข้ามาจะเอามาทำเรื่องการตลาดดูแลสปอนเซอร์ดูแลโฆษณาเพื่อให้เชลซีมีรายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเอาคนใหม่เข้ามาจริงๆเนี่ย อาจจะเกิดเครื่องหมายคำถามกับคนปัจจุบันอย่างทอมกริกที่เป็นประธานฝ่ายธุรกิจของสโมสรได้คนนี้ย้ายมาปีก่อนย้ายมาจากแมนซิตี้แต่ว่าไม่รู้ผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับสื่อบอกว่าเกิดเครื่องหมายคำถามแต่ไม่ได้บอกว่าไม่เข้าเป้านะฮะ ล่าสุดครับท็อดโบลี่แล้วก็ทีมบอร์ดบริหารปัจจุบันครับกำลังเจรจาขั้นสุดท้ายกับคริสจูราเซกนะครับเป็นผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัท Clearlake Capital ก็เป็นบริษัทของเบดัตเอ็กบาลีนั่นแหละเงินทุนที่มาร่วมเทคโอเวอร์เชลซีนะครับเชลซีอาจจะไปเอาคนนี้มาทำหน้าที่ดูแลสปอนเซอร์เพิ่มเติมนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนเก่าอย่างทอมกริกจะต้องออกไปเพราะเหมือนกับทอมกริกก็เป็นคนช่วยแนะนำจูราเซกว่าเฮ้ยคนนี้พูดภาษาโครแอตคล่องภาษาโครเอเชียดีเอามาปรับโครงสร้างที่กว้างขึ้นมันน่าจะช่วยสโมสรเชลซีได้แต่เอาจริงๆคือผมว่าในเรื่องของเชิงการตลาดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยในมุมผมนะ ผมมองว่าก็เจรจาเรื่องสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อช้ามากเหมือนกันนะเออสปอนเซอร์แขนเสื้อด้วยที่มันจะมาแทนเวลฟินเนี่ยค่อนข้างช้านะครับเพราะว่านี่จะจบซีซั่นแล้วบางสโมสรเขาได้เสื้อเปิดตัวเสื้อใหม่กันไปแล้วของเราเนี่ยยังไม่เปิดตัวเสื้อใหม่แล้วก็ยังไม่ได้สปอนเซอร์หน้าอกเสื้ออย่างเป็นทางการเลยนะครับผมว่าก็ค่อนข้างช้าเหมือนกันนะฮะ อ่ะทีนี้ครับเรื่องราวของสโมสรนอกสนามผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ รายนักเตะเป็นคนๆกันนะครับ เริ่มกันที่คนนี้ครับ ชายผู้มี แปด ปอดนะครับ เอ็นโกโล กองเต้นะครับ เอ็นโกโล กองเต้ไปให้สัมภาษณ์มานะครับ บอกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของแผนในอนาคตเชลซีต่อไป แล้วก็เชื่อมั่นว่าเชลซีจะกลับมาประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ กองเต้เนี่ยโดนนักข่าวถามว่าอยากอยู่ต่อเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเชลซียุคใหม่หรือเปล่าอ่าโดนถามแบบนี้นะ พี่เต้ก็เลยบอกว่าใช่แน่นอนอยากอยู่ต่อ มันเป็นโครงการที่น่าตื่นเต้นของเชลซี น่าเสียดายที่ฤดูกาลนี้เราทำผลงานได้ไม่ดี แต่ผมแน่ใจนะว่าทุกคนเนี่ยอยากกลับไปสู่หนทางแห่งชัยชนะ หนทางสู่ความสำเร็จ และผมก็หวังว่าเชลซีจะต่อสู้เพื่อทิศทางนี้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนอนาคตของผมเดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าจะได้ข้อสรุปแบบไหน แต่สิ่งที่ผมหวังมากที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงของสโมสร ที่ผ่านมาผมมีอาการบาดเจ็บนะ แล้วก็พักรักษาตัวไปนานพอสมควร แต่ผมก็ผ่าตัดไปแล้ว จุดประสงค์หลักเนี่ยคือการผ่าตัดเพื่อให้กลับมาฟิตและแข็งแกร่งกว่าเดิม ตอนนี้ผมรู้สึกดี ผมหวังว่าร่างกายจะเป็นแบบนี้ต่อไป ตอนที่ได้กลับมาลงเล่นอีกครั้งนึงเนี่ย ผมดีใจมาก ผมแฮปปี้มาก และแม้ว่าปีนี้เชลซีจะฟอร์มไม่ดี แต่ผมก็จะพยายามสนุกกับฟุตบอลอีกครั้งนะครับ กองเต้พูดขนาดนี้นะครับ ก็เป็นการอ่อยสโมสรแล้วว่าพร้อมอยู่ต่อนะ เออ ถ้าข้อเสนอ ถ้าสัญญาฉบับใหม่มันลงตัวเนี่ย ก็พร้อมอยู่ต่อ ซึ่งถ้าดูจากทิศทางของสื่อนะครับ เดวิดออนสตีนบอกว่าการคุยเชิงบวก แมตต์ลอก็เคยบอกว่าสัญญาฉบับใหม่เอ็นโกโลกองเต้ดูเป็นเชิงบวก แล้วเหมือนกองเต้อยากร่วมงานกับมาริซิโอโปเชติโน่ด้วยนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างเป็นเชิงบวก ผมว่าถ้าจะตกลงกันก็คงเป็นสัญญาที่ไม่ใช่ระยะยาวเกินไป อาจจะเป็นสองบวกหนึ่งไหม ตามที่เคยมีข่าวออกมา คือที่ผ่านมากองเต้อยากได้สามบวกหนึ่ง แต่เชลซีอยากได้สองบวกหนึ่ง ก็คือต่อสองปีแล้วมีออปชั่นขยายหนึ่งปี แต่จุดที่ผมว่า ถ้าถามผมนะว่าทำไมมันเชิงบวกมาหลายเดือนแล้วมันยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่สักทีเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ เรื่องของอ่านักเตะที่เซ็นเข้ามาใหม่กับคนที่ต่อสัญญาใหม่ในยุคของท็อดด์ โบลี่เนี่ย มันจะมีออปชั่นทุกคนว่าปีหน้าไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยค่าเหนื่อยต้องลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพวกเอนโซ มิไคโล มูดริก ริสเจมพวกเนี้ยเบนชิลเวลพวกเนี้ยที่ต่อสัญญาในยุคโบลี่ กับแข้งใหม่ค่าเหนื่อยปีหน้าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเราไม่รู้ครับว่าของเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยไอปัจจุบันสัญญาปัจจุบันที่กำลังจะหมดซัมเมอร์นี้แล้วเนี่ย มันไม่มีเงื่อนไขว่าจะลดค่าเหนื่อยแต่เราไม่รู้ว่าไอที่ยื่นใหม่ให้กองเต้เพื่อจะอยู่ต่อเนี่ย มันมีตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้ามีนะครับนั่นหมายความว่าค่าเหนื่อยกองเต้สมมุติถ้ารับเท่าเดิมนะปีหน้าค่าเหนื่อยกองเต้อาจจะลดลงมาเหลือ สองแสนห หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ต่อแล้วปีถัดไปกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้เงินมันก็จะกลับไปเป็น สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อารมณ์ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่า จะมีผลหรือเปล่าและผมว่าเอาจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องการลดค่าเหนื่อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆมันก็เป็นตามสัญญาที่เซ็นเอาไว้นะแต่ผมว่ามันก็ทำให้นักเตะหลายคนคิดเหมือนกันเผลอๆเรื่องเมสันเมาท์อาจจะมีเรื่องนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยก็ได้นะครับส่วนคนที่เซ็นไปแล้วริสเจมส์เบนชิเวลก็ตามนั้นครับก็ริสเจมส์จาก สองแสนห้าหมื่น โดนลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะลงมาเหลือแสนปลายๆในฤดูกาลหน้านะครับก็ฟอร์มทีมเป็นยังไงก็ค่าเหนื่อยตามนั้นนะครับอ่ะนี่คือเรื่องของกองเต้ขอให้อยู่ต่อแล้วกันเพราะถ้าเกิดอยู่ต่อเนี่ยกองกลางเชลซีซื้อแค่คนเดียวน่าจะจบซื้อกลางรับมาแบ่งเบาภาระกองเต้นั่นแหละน่าจะจบแต่ถ้ากองเต้ไม่อยู่โควาซิชย้ายอีกโอ้โหเชลซีต้องโละแผงกองกลางซื้อใหม่หมดอีกเยอะผมเลยมองว่าปีหน้าเนี่ยยื้อได้ยื้อไปก่อนโควาซิชเอ็นโกโลกองเต้แล้วซื้อเข้ามาสักคนหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของกองเต้ทิศทางอยู่ต่อยังเป็นเชิงบวกนะเขาก็บอกด้วยว่าอยากอยู่ต่อแต่คนที่มันก็ยังคลุมเครือมาจนถึงตอนนี้คือเมสันเมาท์ เป็นรายงานจากนิซ่าคินเซล่าครับนิซ่าคินเซล่าของ Evening Standard บอกว่าแม้กุนซือใหม่อย่างมาริซิโอโปเชติโนจะมองว่าเมสันเมาท์สามารถเป็นส่วนสำคัญของการสร้างทีมได้แต่เขาบอกว่าอนาคตของเมาท์ก็ยังไม่แน่นอนอยู่ดีนะคือขนาดโค้ชอยากใช้โค้ชมองว่าอยากปั้นแต่เมาท์ก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาทำให้อนาคตก็ยังไม่แน่นอนอยู่ดีสัญญาของเมสันเมาท์จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับทำให้ซัมเมอร์นี้เหลือหนึ่งปีเท่านั้นแล้วก็ยังไม่เข้าใกล้การต่อสัญญาฝั่งของโปเชติโน่เนี่ยบอกกับบอร์ดบริหารเชลซีว่าเมาท์เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญของเชลซีได้แล้วก็มีการขอร้องสโมสรให้เจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะอีกครั้งเมื่อเขาได้คุมทีมอย่างเป็นทางการ แต่ปัญหาหลักก็ยังเหมือนเดิมครับเมสันเมาท์อยากได้ค่าเหนื่อยใกล้เคียงกับนักเตะซีเนียร์คนอื่นเช่นริสเจมส์ต่อสัญญาได้ สองแสนห้าหมื่น เออนะครับส่วนตัวของเมาท์ก็มองว่าตัวเองเนี่ยเคยได้แข้งแห่งปีมาสองสมัยซ้อนก็อยากได้ค่าเหนื่อยที่สมเหตุสมผลบ้างแล้วก็รวมถึงต้องการความมั่นใจเกี่ยวกับบทบาทในทีมด้วยแล้วก็มีเรื่องของการเจรจาลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ที่มันทับซ้อนด้วยนะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้คนก็สงสัยกันเยอะว่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์มันคือยังไงวะก็คือแบบนี้ครับนักเตะบางคนเนี่ยเวลามีงานนอกเข้ามาถ่ายสปอนเซอร์หรือว่าสโมสรขายสินค้าในแบรนด์ของนักเตะคนคนนั้นอะไรก็ตามที่เป็นหน้าตาของนักเตะคนคนนั้นเนี่ย บางดีลบางเคสสโมสรได้ส่วนแบ่ง นะครับแต่บางดีลบางเคสสโมสรประเคนเต็มที่นักเตะเอาไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมยกตัวอย่าง อย่างเช่นคีริยันเอ็มบัปเป้กับเปแอสเชเนี่ยไอสัญญาล่าสุดเนี่ยไม่ว่าเอ็มบัปเป้จะไปรับโฆษณาตัวไหนรับเป็นสปอนเซอร์ตัวไหนเป็น brand ambassador ให้ค่ายไหนเข้ากระเป๋าเอ็มบัปเป้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปแอสเชไม่เอาสักกะยูโรเพราะอยากให้อยู่ต่อแต่มันก็จะมีบางเคสบางคนนะครับที่ผ่านๆมานะครับเช่นรับมาเท่านี้ต้องแบ่งสัดส่วนให้สโมสรด้วยเพราะว่าก็เป็นหน้าตาของของเขาเป็นสโมสรเป็นลิขสิทธิ์ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดที่ยังตกลงกันไม่ได้อีกข้อหนึ่งว่าจะยังไงกันแน่แล้วก็ถ้าเกิดเขาบอกว่าสมมุตินะถ้าคุยไปคุยมาถ้ามันเป็นเชิงลบมันก็คงไม่ดีหรอกแต่ถ้าคุยไปคุยมาแล้วมันเป็นเชิงบวกขึ้นมาถ้าตกลงกันได้จริงๆแล้วตัวเลือกของเมสันเมาส์อันดับหนึ่งในใจของเมสันเมาส์ยังเป็นการอยู่กับเชลซีต่อ คือถ้าตกลงกันได้เขาไม่ไปทีมอื่นเขาอยู่เชลซีต่อย้ำว่าถ้าตกลงกันได้และสโมสรจริงๆก็ไม่ได้อยากขายแต่ถ้ามันตกลงกันไม่ได้จริงๆลิเวอร์พูลเอาแน่นะครับเต็งตอนนี้แล้วก็มีอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลที่สนใจเหมือนกัน เชลซีก็ยืนกรานนะครับว่าต่อให้อยากอยู่ต่อแต่จะไม่ซ้อมจะไม่ยอมเสียเมสันเมาส์แบบฟรีๆแน่นอนดังนั้นถ้ามันยังยืดเยื้อแล้วก็ไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ก็คงต้องขายครับในซัมเมอร์นี้รวมถึงตอนนี้เอเย่นของเขาของเมสันเมาส์เนี่ยก็เป็นคนเดียวกับของเวอร์จิลฟันไดฮาวิเอเลียตของลิเวอร์พูลด้วยล่าสุดไปเซ็นกับไคฮาแวร์ตซ์เพิ่มอีกคนนะครับได้ฮาแวร์ตซ์ไปอยู่ในก๊กอีกคนหนึ่งนะครับก็นี่คืออัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเมสันเมาท์เกมมันพลิกไปเรื่อยๆนะครับบางช่วงลบสุดขีดแล้วก็มีบางช่วงกลับมาเป็นเชิงบวกล่าสุดมันเริ่มตึงๆอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ผมก็ยังเชียร์ไอเดียเดิมนะไอเดียที่นิซ่าคินเซล่านี่แหละเคยรายงานไปเมื่อ สองสามสัปดาห์ก่อนที่เชลซีอยากจะลองคุยแบบเสนอ option แบบต่อสัญญาระยะสั้นเพื่อซื้อใจทั้งสองฝั่งผมว่าโอเคนะครับแล้วก็ไอ้ถ้าสัญญาระยะสั้นเนี่ยก็เอาแบบนี้สิก็คืออ่ะสมมติต่อสองปีก็ได้อ่ะสองปีสองปีค่าเหนื่อยคุณอยากได้เท่าริสเจมใช่ไหมอ่ะได้เท่าริสเจมสองแสนห้าหมื่น แต่มันต้องมี option ลดค่าเหนื่อยเพราะอดเล่น ยู ซี แอล นะเพราะฉะนั้นค่าเหนื่อยฤดูกาลหน้าจริงๆคุณจะได้วันแสนไปปลายแล้วถ้าเกิดพาเชลซีกลับไปเล่น ยู ซี แอล ได้คุณค่อยกลับไปทับเท่า สองแสนห้าหมื่น เท่ากับริสเจมผมว่าแบบนี้ก็ได้ต่อระยะสั้นไปก่อนซึ่งเป็นการซื้อใจสโมสรด้วยเป็นการซื้อใจนักเตะด้วยถ้าเกิดคุณเล่นดีจริงๆผ่านไปหนึ่งปีค่อยให้สัญญาระยะยาวก็ได้แต่ถ้าเกิดหนึ่งปีผ่านไปฟอร์มไม่คืนเล่นเหมือนเดิมเนี่ย จนถึงตอนนั้นซัมเมอร์หน้า สองพันยี่สิบสี่ เมษายนก็จะเหลือสัญญาปีหนึ่งพอดีเป๊ะหรือไม่ก็สองปีมันยังพอมีเวลาในการที่เชลซีจะเตรียมตัวหาคนใหม่และเจรจาคุยกับทีมอื่นเพิ่มเติมได้นะครับผมว่า ก็ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นต่อสักปีสองปีผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับระยะสั้นไปก่อนนะฮะอ่ะจากเรื่องของเมสันเมาท์ที่ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับไปดูข่าวคนนี้กันหน่อยดีกว่าครับค่อนข้างแปลกใจ นะครับโผล่ขึ้นมานะครับเอ่อคนที่รายงานชื่อว่ากิลมาเฟเรรานะครับเป็นนักข่าวจากสื่อที่ชื่อว่า Extra Global นะครับก็ฟังฟังไว้หน่อยก็ดีเพราะว่าเป็นสื่อสายบราซิลนะครับคือความน่าเชื่อถือผมต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่าผมยังตอบแบบแน่ชัดไม่ได้นะครับเพราะว่า ปกติอ่ะสื่อบราซิลผมจะคุ้นชื่อพวก Globo Esporte อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่า Extra Globo ผมไม่ค่อยคุ้น แต่คนติดตามเขาก็มีอยู่เหมือนกันแล้วก็เป็นสื่อบราซิล เพราะฉะนั้นผมว่าก็อย่าเพิ่งไปดูถูกเขานะครับ ฟังฟังไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเนื้อหาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาบอกว่าแม้เตียโกซิลวาจะต่อสัญญากับเชลซีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แต่ก็พร้อมยกเลิกสัญญาในฤดูกาลหน้าเหมือนกันเพื่อย้ายกลับไปอยู่กับฟลูมิเนเซ่นะครับทีมเก่าสมัยตัวเองเป็นดาวรุ่งที่บราซิลนะครับรายงานบอกว่ากุนซือของฟลูมิเนเซ่เนี่ยอยากให้ซิลวากลับมาเหมือนกันนะ ไม่ซีเรียสเรื่องมีนักเตะอายุเยอะในทีมเพียบนะครับ ต่อให้กำลังจะ สี่สิบ ก็ไม่ซีเรียส ตอนนี้คือฟลูมิเนเซ่นี่คือรวมตัวเก่าบราซิลเลยครับ มีเปาโลเอนริเก้นะฮะหรือว่าเอ็นหรือว่าการโซหลายคนน่าจะจำกันได้การโซคนนี้เป็นเทพ เอฟ เอ็ม เก่ารุ่นเดียวกับเนย์มาร์นะครับ แล้วก็มีเฟลิเป้เมโลนะครับกองกลางที่เคยอยู่ฟิออเคยอยู่ยูเวนตุสมาก่อนก็มีตัวเก่าๆอยู่แล้วจะเอาไปซิลวาไปอีกคนนึงเขาก็ไม่ได้ซีเรียส ข่าวก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเชลซีจะอนุญาตให้ย้ายหรือเปล่า แต่เดี๋ยวคนที่ช่วยคุยจะเป็นคริสโตเฟอร์วีเวลผู้บริหารเชิงเทคนิคของเชลซี คนที่ดึงตัวมาจากแอร์เบไลฟ์ซิกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่อยู่ต่อขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกใจนะ คือในข่าวเขาบอกว่าแม้จะต่อสัญญากับเชลซีปีหน้าไปแล้วก็ตามแต่เหมือนกับ เรื่องความท้าทงความท้าทายพวกนี้เขาก็อาจจะอยากกลับไปอยู่ลีกบ้านเกิดก็ได้ อันนี้ข่าวเขาบอกมาแบบนี้ แต่ถ้าถามผม ผมไม่อยากให้ให้ซิวาย้าย ผมอยากให้อยู่ต่อเพราะอะไรหนึ่ง มันมาถึงจุดที่มาถึงยุคที่เรามองแค่ตัวเลขอายุอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องมองจากฟอร์มการเล่น ถ้ามองจากอายุซิวาสามสิบเก้าย่างสี่สิบแต่ถ้ามองจากฟอร์มการเล่นซิวายังเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งของเชลซี ยังเก่งกว่าคูลิบารีเก่งกว่าโฟฟาน่าเก่งกว่าบาเดชิลเก่งกว่าชาโลบาทุกคนและถ้าฟอร์มการเล่นยังแบบนี้อยู่อ่ะผมว่าเก็บไว้ไม่เสียหายค่าเหนื่อยก็ไม่ได้แพงอยู่ต่ออีกปีนึงแล้วด้วยประสบการณ์ของเตียโกซิวามันเอาไปติวรุ่นน้องติวบาเดียชิลเตียวติวโฟฟาน่าติวชาโลบาพวกนี้ได้นะครับปีหน้าอาจจะไม่ต้องลงถี่เหมือนปีนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าบอลยุโรปไม่มีแล้วก็สลับสลับกันเล่นก็ได้แต่ประสบการณ์ต่างๆของซิวายังช่วยเหลือทีมได้เยอะนะครับแล้วถ้าเกิดปล่อยซิวาไปกองหลังมันก็จะเหลือตัว senior แค่คูลิบารีซึ่งคูลิบารีก็มีทั้งนัดที่เล่นดีทั้งนัดที่เล่นไม่ดีก็ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่นะครับผมเลยมองว่า เลือกได้ไม่อยากให้ปล่อยเตียโกซิวาไปแล้วก็ ยังเชื่อว่าซิวาอยากอยู่ต่อนะเพราะว่าที่ผ่านมาซิวาเขาค่อนข้างจะดูแลสภาพร่างกายดีให้ความสำคัญกับการเล่นในระดับท็อปซึ่งถ้ากลับลีกบราซิลต้องแน่นอนว่าการเล่นมันจะไม่ท็อปเหมือนเดิมและเกรดมันก็จะ down ลงมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเลือกได้ก็อยากให้เตียโกซิวาอยากอยู่ต่อนะครับขอให้ข่าวนี้ไม่จริงแล้วกันนะอ่ะปิดท้ายกันที่คนนี้ครับอีกหนึ่งนักเตะอเมริกาใต้นะครับเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับคนรายงานคือกัสตอนเอดูเป็นนักข่าวสายอาร์เจนตินา เขาบอกว่าเอมิเลียโน มาร์ติเนสเนี่ยผู้รักษาประตูของวิลล่าเนี่ยพร้อมย้ายสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ทีมที่จะคว้าตัวก็คงไม่ง่ายเพราะว่ามาร์ติเนสไม่มีค่าฉีกสัญญาทำให้วิลล่าเนี่ยเรียกร้องได้นะครับเรื่องเงินค่าตัว รายงานบอกว่ามีสามทีมในพรีเมียร์ลีกที่สนใจนะครับได้แก่สเปอร์สเปอร์เนี่ยสนใจมากๆเพราะว่าข่าวล่าสุดก็คืออูโกโยริส น่าจะไม่อยู่ต่อมีข่าวว่าทีมจากซาอุเนี่ย ยื่นข้อเสนอมาให้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์กับวัย สามสิบหก เออโยริสเขาน่าจะย้ายและสเปอร์ก็ต้องหาโกใหม่มีข่าวกับมาร์ติเนสมีข่าวกับพวกดาบิดรายาพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากสเปอร์แล้วเนี่ย กัสออนเอดูบอกว่าเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สนใจเหมือนกันนะครับซึ่งมีโอกาสสูงมากที่มาร์ติเนสจะย้ายทีมเพื่อยกระดับตัวเองในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ confirm ว่ามีเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์ที่สนใจสามทีมนะครับ เอาในเชิงข่าวก่อนคนรายงานข่าวเนี้ยกัสตอนเอดูคนติดตามเยอะมากนะครับ หกแสน กว่านะครับฟังไว้ไม่เสียหาย หกแสน กว่าคนเลยนะครับ หกแสนห้าหมื่น ด้วยแต่ถ้านับความแม่นเนี่ยในมุมผมนะดูตอนดิวเอนโซเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยผมว่านักข่าวสายอาร์เจนตินาอีกคนหนึ่งอย่างเซซ่าลุยส์เมโลเนี่ย คนนั้นแม่นกว่า ถ้าเป็นดิวเอนโซนะตอนมกราคมคนนั้นแม่นกว่าคนนั้นคนติดตามน้อยกว่ากัสตอนเอดูอีกแต่ผมว่าแม่นกว่าตอนดิวเอนโซแต่กับเคสนี้ผมไม่ทราบอาจจะอาจจะแม่นจริงก็ได้ก็ก็ใครจะไปรู้ถูกไหมครับส่วนในมุมของตัวนักเตะปัจจุบันอายุสามสิบปี อ่าสามสิบเนี่ยกับผู้รักษาประตูมันคือวัยกำลัง peak นะครับยังเล่นได้อีกยังต่ำๆก็ สาม สี่ ห้า ปีในวัยกำลัง peak นะครับแต่ก็ อายุสามสิบการจะไปลงทุนค่าตัวแพงเนี่ยมันก็อาจจะไม่คุ้มคือถ้าจะเอาค่าตัวมันก็ต้องไม่แพงเวอร์ถ้าค่าตัวมันไป rate ห้าสิบ หกสิบเนี่ยมันคือไม่คุ้มแล้วกับอายุสามสิบ นะครับแต่ถ้าเกิด rate มันอยู่สักสามสิบกลมๆแบบนี้ซึ่งวิลล่าเขาคงไม่ขายหรอก rate ประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าไม่ rate ประมาณนั้นประมาณนั้นถือว่าน่าสนใจแต่ถ้าห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบผมว่าแพงไป นะครับ ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะฮะเป็นแชมป์โลกทุกคนทราบดีเหนียวมากแล้วก็ในลีกเนี่ย ช่วง ช่วง ปีที่แล้วฟอร์มตก ช่วงต้นซีซั่นก็ฟอร์มตกนะแต่หลังๆคืนฟอร์มเก่งได้ตอนนี้เซฟสำเร็จเป็นอันดับหกของพรีเมียร์ลีกเซฟลูกเวอร์เป็นอันดับหกของพรีเมียร์ลีกแล้วก็จุดที่น่าสนใจคือเป็นผู้รักษาประตูที่พยายามออกมาตัดลูกกลางอากาศเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นคนที่ตัดลูกครอสเนี่ยคว้าลูกเปิดจากด้านข้างเนี่ยสำเร็จนะแม่นเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกด้วยเพราะฉะนั้นลูกกลางอากาศคุณเบาใจได้ลูกโด่งลูกคว้าบอลพวกนี้คุณเบาใจได้ว่าเขาเขาดีสุดของพรีเมียร์ลีกตอนนี้เลย นะครับจากสถิตินะครับแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจริงหรือไม่จริงเชลซีมีโอกาสปล่อยเอดูอาร์เมนดี้สูงครับเพราะว่าไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่นักเตะไม่โอเคกับสัญญาที่ยื่นให้แล้วก็ ก็จะเหลือเกป้าเหลือมามาคัสเบตติเนลลี่แล้วก็มีดาวรุ่งอย่างกาเบรียลสโลนีนาแต่สโลนีนามีโอกาสปล่อยยืมตัวเชลซีก็อาจจะต้องซื้อคนเก่งๆสักคนหนึ่งมากดดันกับเกป้าก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าแต่ว่าเชลซีก็มีข่าวคนอื่นด้วยนะครับมีข่าวกับอันเดรโอนาน่ามีข่าวกับดาบิดรายาดิโอโกคอสตาพวกนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอ่ะแฟนเชลซีอยากได้หรือไม่อยากได้ลองแสดงความเห็นกันมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่าอยากได้แน่ๆก็คือสปอนเซอร์ของผมครับก็คือ Kodcool Perfume ใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ไปจัดได้เลยนะครับในใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับใครอยากได้โรงเรียนดีๆไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับก็เรียนจบโรงเรียนบอกว่าสามารถสมัครเข้ามหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ใครอยากได้รถดีๆไปขับคันนี้นะครับไปซื้อคันนี้นะครับ Suzuki Swift จี แอล Next นั่นเองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย